สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา แกะสินค้าที่สั่งมาจากออนไลน์นะครับ เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ Vivo Y12 นะครับ สั่งในช่วงลดราคานะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะดูว่าข้างใน มีอะไรมาบ้างนะครับ ซึ่งออกมา ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะรู้แล้วว่า ข้างในมันมีอะไรบ้าง แต่ผมสั่งออนไลน์มาเนาะก็เลยว่าจะลองแกะโทรศัพท์เครื่องนี้ตั้งใจว่าจะซื้อให้ คุณแม่ใช้เนาะแบตอึดจอใหญ่เขาว่ากันอย่างนั้นนะตามที่รีวิว จะได้ไม่ต้องชาร์จบ่อยนะครับ แล้วที่สำคัญคือ ได้รอมเยอะด้วย แต่ผมได้มาในราคาช่วงลดราคาเนาะเพราะมันออกมานานละก็ 3,000 กว่าบาท 3,300 ถือว่าถูกมาก ว้าว ว้าว เป็นสีน้ำเงินนะครับ Aqua Blue นะครับ ซื้อมานะครับนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เปิดเลยนะครับ ชิม ว้าว เปิดมาก็จะมี กล่องอะไร เคสใสแถมมานะครับ มีเคสใส แถมมาพร้อมกับ ควิดไกด์คู่มือนะครับ คู่มือ ที่เราอ่านกัน เป็นประจำมา มีข้อมูลสินค้าและบัตรรับประกันนะครับ แถมเคส แถมคู่มือ แล้วก็มีเครื่อง ครับ เพิ่งเคย รีวิวเป็นครั้งแรก ใส่ได้2ซิมนะครับ แล้วก็เพิ่ม micro SD card ได้อีกอันเป็น triple slot นะครับ3ช่อง ครับ แล้วก็ มี อะแดปเตอร์กับสายชาร์จนะครับ แล้วก็หมดแล้ว สายชาร์จเป็น Micro USB 2.0 อยู่นะครับ เพราะโทรศัพท์ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ชาร์จเป็นแบบ ชาร์จธรรมดาครับ Output 5 โวลต์ 2 แอมป์ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู เครื่องกันเลย นะครับ ตื่นเต้น แกะยังไง สี กล้อง2ตัวนะครับ มีสแกนนิ้วมือ ผมว่าสีสวยอยู่นะครับ มี ฟิล์มกันรอยมาให้แล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ฟิล์ม กระจกนะครับ เป็นฟิล์มธรรมดา ติดฟิล์มกันรอยมาให้แล้ว เป็นฟิล์มธรรมดา ไม่ใช่ฟิล์มกระจก แล้วไม่มี เข็มจิ้มซิมเหรอ อ้าว ทำไมถึงไม่มีเข็มจิ้มซิมมาให้ ไม่มีเข็มจิ้มซิมมาให้ครับ อ้าว อ๋อ น่าจะมีนี่แหมมันต้องมีสิครับ มีเข็มจิ้มซิมมาให้ เดี๋ยวลองใส่เคส ดูว่ามันจะสวยไหม เป็นรอยนิ้วมือง่ายนะครับ ใส่เคส เป็นเคสยางนะครับ ซิลิโคนยาง ก็ประมาณนี้ใส่เคสแล้วก็ผมว่าดูดีนะครับ เคสเวลาจะชาร์จก็มีเปิดชาร์จอันนั้นก็ปิด ใส่เคสแล้ว เลนส์กล้องนะครับจะ ไม่เป็นรอยนะครับเพราะว่า เรามีเคสรองรับอยู่ โอเคเดี๋ยวมาเปิดเครื่องดูสเปคกันนะครับว่ามัน64 ROM 64 แรม 3จริงไหม ครับก่อนจะเปิดเครื่องเรา ใส่ซิมก่อนนะครับ ถาดซิม แบบนี้ ซิมหนึ่งอยู่ริมสุดนะครับ ที่ผมใส่เป็น ค่าย ไลน์โมบาย แล้วเราก็มาเปิดเครื่อง เลนส์กล้องตรงนี้ครับมันจะ นูนออกมา ดังนั้นเราควรจะต้องใส่เคสไว้ตลอด ผมว่าจะต้องไป ติดฟิล์มกระจก อย่างน้อยมันป้องกันหน้าจอได้เวลาตก แบตตอนเปิดเครื่องมีมาให้ 32% นะครับ ภาษาไทย เขตไทย ทำไมยอมรับ ไม่ได้ ต้องยอมรับ เวลามันอัปเดตให้อัตโนมัติ เพิ่มลายนิ้วมือกับใบหน้านะครับ ข้ามไปก่อน ข้าม มือใหม่นะครับโอ้จอผมว่าก็สวยนะครับ ระดับ HD ก็ถือว่าใช้ได้ สมกับราคา เดี๋ยวเรามาดู ครับโทรศัพท์นะครับ ก็เป็น Android เวอร์ชัน9 นะครับ ความเร็ว CPU อยู่ที่ 2.0 GHz Octa Core RAM 3 GB นะครับ ที่เก็บข้อมูลนะครับ พื้นที่ทั้งหมด 64 GB นะครับ ว่างให้ใช้ 52.84 GB นะครับ ระบบใช้ไปประมาณ 12 GB นะครับ ก็ เดี๋ยวต้องขอลองใช้ก่อนนะครับ เพราะว่า อันนี้ผมยังไม่ได้ติดตั้งแอปอื่นเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เปิดมาก็เป็นแบบนี้นะครับ มีแต่อัปเดต เขาเรียกว่าอัปเดต OS Funtouch OS นะครับ ประมาณ 200 เมกะไบต์นะครับ เท่านั้นเองครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่เคยใช้เหมือนกัน เดี๋ยวจะลองใช้ การตั้งค่าการรับสาย โทรไลน์อะไรให้เรียบร้อยนะ พอเสร็จสับเราจะได้บอก แม่ได้นะครับว่า มันใช้แบบไหนอย่างไรนะครับ สำหรับรายละเอียดสเปคอื่นๆนะครับผม คาดว่ามีหลายๆเว็บที่เขาเป็นมืออาชีพนะครับที่เขามารีวิวแล้วนะครับก็ไปดูได้นะครับ ก็วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้เนาะ วันนี้ก็ไปก่อนครับ สวัสดีครับ